สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะที่จะมาตอบคำถามนะคะ ที่มีคนถามเข้ามาเยอะนะ นักเรียนแล้วก็เพื่อนๆในเพจนะคะว่าพี่ขจีคะทำยังไงที่เราจะมีวิธีการทลายกำแพงลูกค้าได้นะทำอย่างไรที่เราจะเข้าหาลูกค้าได้แบบเนียนๆใช่ไหมคะนะก่อนอื่นนะคะ ถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้นะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะ ถ้าเกิดว่าเห็นว่ามีประโยชน์นะคะเดี๋ยววันนี้จะให้มาให้เทคนิคง่ายๆเลยนะว่าทำอย่างไรที่เราจะทลายกำแพงลูกค้าได้และให้รู้สึกว่าลูกค้าเป็นพวกเดียวกับเราใช่ไหมนะคะ คุณจะต้องเข้าใจก่อนนะคะสองสิ่งธรรมชาติของมนุษย์นะพอคุณเป็นคนเป็นนักขายใช่ไหมคะเป็นเซลล์เป็นคนขายอ่ะอ่ะ ความ mindset ของคุณก็คือคุณมีความอยากขายไงอ่าแต่ให้คุณมองอีกด้านหนึ่งนะอีกฝั่งหนึ่งนะคะก็คือในในด้านของลูกค้าใช่ไหมลูกค้าเนี่ยเขาจะมีกำแพงในใจอยู่แล้วทุกคนแหละนะว่าเขาก็มีความไม่อยากซื้อนะคะด้วยเหตุผลต่างๆ อาจจะยังไม่พร้อม อาจจะยังไม่เหมาะสมยังไม่สิ้นเดือนคือความอยากของเขายังไม่มากพอนะมันจึงทำให้คนสองคนน่ะเป็นเหมือนกับอยู่คนละฝั่งกันนะคะทีนี้เนี่ยวิธีการจะลดปฏิปักษ์หรือลดความ opposite กันนะความอยู่ตรงข้ามกันนะคะวิธีการนะก็คือว่าคุณน่ะต้องเหมือนกับ เข้าไปอยู่ฝั่งเดียวกับลูกค้าก่อนนะฝั่งเดียวกับลูกค้าคือทำยังไงคือคุณต้องทำให้เขารู้สึก feel free อะรู้สึกว่าสบายๆคุณไม่ได้ที่จะมาขายเขานึกออกไหมคะคุณเหมือนกับว่า เป็นข้างเดียวกับเขาอะว่าโอเคเป็นเพื่อนนะเป็นคนที่แนะนำข้อมูลดีๆให้กับลูกค้านะคะแล้วก็ เหมือนกับให้ข้อมูลเขาอะเออแล้วก็ให้เขาอะรู้สึกสบายใจว่าคุณไม่ได้มากดดันให้เขาซื้อนะคะเหมือนคุณแบบเป็นพวกเดียวกับเขาจริงๆอะอ่าแล้วมันจะช่วยทลายกำแพงลงนะแล้วทำให้ลูกค้าเปิดใจกับคุณมากขึ้นนะมันเป็นวิธีที่แบบทำให้เนียนๆมากเลยเพราะว่านักขายที่เก่งๆอะค่ะจริงๆแล้วอะไม่มีอะไรเลยนะคะเขาทำแค่นี้จริงๆอะคือเขาทำแค่อยู่ข้างเดียวกับลูกค้าคือให้ข้อมูลหรือเราฟังลูกค้าเข้าอกเข้าใจนะ present ได้ในบางช่วงนะส่วนใหญ่คือหลักๆก็คือเรื่องของการรับฟังนะคะซึ่งเนื้อหารายละเอียดเชิงลึกพวกนี้นะคะพี่ขจีมีสอนในคลาส Master Master Class for Sales นะคะนะซึ่งมีหลายๆคนไปเรียนนะที่ไม่ใช่เกี่ยวกับ detail ยานะ เอาไปใช้แล้วประสบความสำเร็จมากเลยนะมันจะมีเนื้อหามันจะมีเชิงลึกมากกว่านี้อีกนะคะซึ่งถ้าเราเข้าใจเนื้อหาตรงนี้ได้แล้วเนี่ยเราสามารถที่เราจะขายของให้ใครเราก็สามารถขายได้นะคะถ้าสนใจคอร์สนี้นะคะคุณก็สามารถ กดติดตามในเพจนะคะหรือว่า add ไลน์ add หาพี่คุยกับพี่ขจีได้เพื่อแบบแก้ไขปัญหาหรืออยากที่จะพัฒนาการขายให้มากขึ้นนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ